สวัสดีค่ะหมิวเอาหนังสือเล่มนี้มาให้ดูนะเป็นหนังสือที่เราไปยื่นขอสอบแล้ว ทางตม.เขาก็จะให้หนังสือตัวนี้มาอ่านนะคะ นี่นะเขาก็จะให้หนังสือตัวนี้มาอ่านมันเป็นการ์ตูนนะคะเนี่ยเกี่ยวกับเกาหลีทั้งหมดเลยค่ะก็จะเป็นการ์ตูนนะการ์ตูนให้อ่านแล้วก็มีเนื้อหาสาระสำคัญประมาณนี้เนาะ นี่ประมาณนี้นะคะถ้าเราไป ยื่นขอสอบนะคะ เราก็จะได้หนังสือตัวนี้มาอ่านนะคะนี่ประมาณนี้นะคะแต่ว่าสำหรับตัวหมิวเนาะหมิวอ่านหนังสือเพื่อนบ้านนะคะเน้นข้อสอบที่ออกบ่อย300ข้อนะคะก็คือมันดีตรงที่มี mp3 เสียงคนเกาหลีให้ฝึกฟังค่ะ ตอนแรกเนาะหมิวก็จด point จดคำตอบนะคะไม่รู้จะเริ่มยังไงเนาะก็แรกๆหมิวก็คิดว่ามันยากเหมือนกันค่ะไม่ใช่แรกๆหมิวก็ แรกๆนะหมิวมีความคิดว่าโอ๊ยทำไมยากจังเพราะหมิวไม่ get นะหมิวไม่ get เลยหมิวไม่ get ทำไมมันยากจังทำไมจะจำยังไงอะไรประมาณนี้เราไม่รู้ว่า point คืออะไร แรกๆนะแรกๆปี 2024 ปี 2024หมิวไม่รู้ว่า point ในโจทย์นั้นๆคืออะไรนะหมิวก็ มาเจอหนังสือของเพื่อนบ้านนะคะอันนี้เป็นเล่มใหม่นะแต่เล่มเก่ามันจะเป็นประมาณสีฟ้านะคะก็คือ ในหนังสือเล่มนี้ก็คือมันไม่มีภาษาไทยนะคะมันไม่มีภาษาไทยนะคะก็คือจะไฮไลท์ point ในโจทย์นั้นๆให้เรานะคะแล้วก็มีเสียง mp3 เสียงคนเกาหลีให้ฝึกฟังเนาะแล้วก็จด point จดคำตอบนะคะแล้วก็ฟังเสียง mp3 พอเราจำได้แล้วแล้วก็ให้คนเกาหลีสลับเราถามก็ได้นะคะหมิวก็อ่านในหนังสือเล่มนี้ค่ะอ่านในหนังสือเล่มนี้ก็คือ มันเข้าใจง่ายเพราะว่าไฮไลท์ point ในโจทย์ให้เรา แล้วก็มี mp3 เสียงคนเกาหลีให้ฝึกฟังนะคะเสียแค่ไม่มีภาษาไทยหมิวก็เอามาแปลภาษาไทยพอให้เข้าใจนะคะ ถ้าใครอยากได้หนังสือเล่มนี้ก็ 27,000 จะส่งให้ฟรีนะคะมิวอยากจะบอกว่า ถ้าเราไม่รู้ว่าสอบตรงนะสอบตรงเป็นยังไงนะคะเข้าไปดูได้เลยค่ะเพจนี้เลยค่ะเพจนี้เข้าไปดูเลยค่ะเขาติวทุกวันค่ะ เขาติวทุกวันนะคะติวทุกวันแล้วเขาก็เปิดสาธารณะค่ะแค่ไปกดติดตามนะคะก็เปิดสาธารณะไม่ต้องเข้ากลุ่มให้ยุ่งยากนะคะเพราะว่าเขามาไลฟ์สดทุกวันไลฟ์สดช่วงประมาณ 3 ทุ่มนะคะ เราก็เข้าไปฟังดู แรกๆนะถ้าเราไม่อ่านหนังสือนะเราจะไม่เข้าใจว่า เขาพูดอะไรแต่ถ้าเราอ่านหนังสือแล้วเราจะเข้าใจค่ะ อ่านจบหมวดที่1เราก็จะพอเขาพูดมาในหมวดที่1เราก็จะสามารถตอบได้ ถ้าเราอ่านเนาะถ้าเราอ่านเราก็จะรู้ที่ไปที่มาว่าเขาถามอะไรแต่ถ้าเราไม่อ่าน หนังสือไม่มีความรู้ว่าเขาถามอะไรเราก็ไม่สามารถตอบได้นะคะจริงๆนะแรกๆหมิวก็เป็นไม่ใช่หมิวไม่เป็นแรกๆหมิวก็งงเหมือน เขาพูดอะไรเขาถามอะไร แรกๆเราก็งงนะเพราะว่าเรายังไม่อ่านหนังสือพอหมิวเริ่มอ่านหนังสือหมวดที่1พอเจอคำถามในหมวดที่1อ๋อจำได้แล้วข้อนี้ มันตอบว่าอย่างนี้พอจบหมวดที่2อ๋อจำได้แล้วคำถามมันก็แบบว่ารวมๆกันนะคะรวมๆกันเกี่ยวกับเกาหลีทั้ง5หมวดเนาะ อันนี้ก็คือแยกเป็นหมวดหมู่ให้เรานะคะมี5หมวดนะคะแล้วก็อ่านบทความมี8บทนะคะแล้วก็ฝึกนะคะมีให้ฝึกด้วยนี่นะคะก็ highlight point ให้ด้วยนะคะในคำถามเนาะ แบบฝึกหัดก็มีนะคะแบบฝึกหัดประมาณนี้นะคะเนี่ย แบบฝึกหัดให้เราจดด้วยสำหรับคนที่แบบว่าชอบจดนะคะชอบจดก็เอาแบบฝึกหัดไปจดด้วยนะคะว่าลองดูว่าเราอ่านมาเราจะเข้าใจไหม ถ้าเราอ่านมาแล้วเข้าใจแล้วก็ ลองทำเขาเรียกว่าอะไรทำการทดสอบนะคะว่า เราจะถูกไหมเราจะทำได้กี่ข้ออะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวมิวจะทำคลิปหน้านะคะก็คือมิวจะทำแบบว่าข้อสอบเขตนั้นๆนะคะเป็นเสียง AI แต่ไม่มีคำตอบนะคะ ลองดูว่า จะตอบถูกกี่ข้อเนาะก็คือฝึกตัวเองด้วยนะคะฝึกตัวเองด้วยว่า ลองดูว่าข้อสอบเขตนั้นๆมิวจะทำเสียงแค่โจทย์ไม่มีคำตอบนะลองดูว่าเราจะตอบถูกกี่ข้อนะเดี๋ยวมิวจะทำลงให้นะคะช่วงนี้มิวก็15นี้มิวก็จะกลับไปเที่ยวไทยเนาะถ้าใครอยากได้ข้อสอบเขตนั้นๆนะคะรีบทักหามิวเลยนะคะหรือถ้าใครอยากได้หนังสือนะคะก็รีบทักหามิวเลยนะคะ15จนถึง30นะคะมิวไม่ได้ส่งของนะ มิวไม่ได้ส่งของนะคะถ้าใครอยากได้รีบทักเลยนะคะเพราะมิวจะกลับไปเที่ยวไทยนะคะ เดี๋ยวมิวจะลงเนื้อหาเกี่ยวกับแนวข้อสอบลงให้เรื่อยๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะพร้อมเนื้อหาสาระเกี่ยวกับแนวข้อสอบสัญชาติเกาหลีค่ะ